สวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านครับ เรามาพบกันอีกเช่นเคยกับช่องการยกระดับจิตใจจิตวิญญาณของเรา ก็แค่การทำจิตใจของเราทำตัวของเราให้เป็นคนดีของสังคมนั่นเองครับ มันไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อนครับ ก็ขอขอบพระคุณ ทุกท่านที่กรุณากด Subscribe เข้ามารับชมรับฟังและกดไลค์ให้ ช่วงนี้ผมก็ยังคงไล่แจกนะครับ ไล่แจกวัตถุมงคล นะตามที่ผมได้เคยบอกไว้เมื่อยอด sub 1,000 ขึ้นไป ผมก็ยังคงแจก เพราะว่ายังไม่หมดนะครับ ก็จะแจกให้เรื่อยๆนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ถึง เพื่อนๆ FC ที่ต้องการวัตถุมงคลนะครับ หากแอดไลน์ไม่ได้ นะครับ ยังไม่ถนัดที่จะทำหรือทำไม่เป็น ก็คอมเมนต์ในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยก็ได้ คอมเมนต์ที่อยู่พร้อมเบอร์โทรนะครับ ผมจะได้จัดส่งให้ เพราะการจัดส่งของเคอรี่หรือบริษัทอะไรก็แล้วแต่ปัจจุบันนี้เขาต้องมีเบอร์โทรปลายทางด้วยนะครับ อย่างของคุณ Oppo AIS คุณ Oppo AIS นะครับรบกวน ส่งเบอร์ที่อยู่มาด้วยนะครับ เพราะว่าของผมแพ็คแล้ว นี่ทางบริษัทรับส่งพัสดุเขา ยังไม่รับ เพราะว่าไม่มีเบอร์นะครับ ไม่มีเบอร์ปลายทางนะครับ รบกวนแจ้งไม่ได้ดูคลิปนี้แล้ว แจ้งเบอร์โทรลงมาใต้คลิปด้วย ส่วนที่อยู่ไม่ต้องแจ้งแล้วนะครับ เพราะว่าผม เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว ครับ ก็ท่านใดที่ต้องการวัตถุมงคลก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้เลย นะครับ ยังไม่หมดแต่ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใกล้จะหมดแล้วก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มานะครับ ก็มีจำนวนจำกัดครับ ก็มีจำนวนหนึ่งแหละ ก็คือไม่ใช่น้อยจนเกินไปหรือมากมายอะไรครับ ก็คลิปนี้เรามาคุยถึงเรื่องการยกระดับจิตใจจิตวิญญาณของเราเนี่ย อันดับแรกเลยนะครับ ที่ว่าเราจะฝึกสมาธิหรือจะทำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะไปฝึกที่ไหนสำนักไหนในโลก หากเราขาด3ข้อนี้ เราไปฝึกที่ไหนก็ไม่ได้ทั้งนั้นนะครับ และผมเพิ่มพิเศษมาอีก1ข้อคือคนดื้อ ให้แนะนำกันยังไง เขาก็ไม่เอา เขาก็จะมีข้อแย้งข้อเถียงตลอดเวลา แนะนำอะไรสอนอะไรไม่มีทางครับ อันนี้ก็ต้องสอนกันไม่ได้ตลอดชีวิตนะครับ หากท่านเพื่อนๆเจอคนลักษณะนี้ท่านก็ควรที่จะต้องหลีกเลี่ยง อย่าไปแนะนำนะครับ อย่าไปสอน อย่าไปออกความเห็นอะไรเลย เพราะว่าเขาจะหาข้อโต้แย้งมาเพื่อเอาชนะ อันนี้สอนไม่ได้ แต่ทีนี้วันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องของ คนที่จะฝึกไม่ได้ นะครับ หากขาด3ข้อนี้คือ 1 ขาดศรัทธาความเชื่อ เมื่อไม่มีความเชื่อความศรัทธา มันก็ ฝึกไม่ได้ ถ้าได้มันก็ฝึกไปได้ไม่ดีผิดๆข้อที่2ขาดวิริยะคือขาดความเพียร นะครับ ขาดความเพียรคือไม่ตั้งใจที่จะทำไม่ขยันที่จะทำ ในการที่จะฝึก 3ขาดการควบคุมกำลังใจ ให้ตรงเป้า นะครับการควบคุมกำลังใจให้ตรงเป้าคือการคุมอารมณ์ให้มันตรงจุดที่เราต้องการ หากควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ให้ตรงจุดอันนี้ก็ฝึกไม่ได้สรุปคือ3ข้อ3ข้อนี้ ฝึกไม่ได้ นะครับหากปรับให้มัน มี3ข้อนี้ที่ดี มีความศรัทธามีความขยันหมั่นเพียร มีการควบคุมกำลังใจให้มันตรงจุดได้อันนี้เริ่มฝึกได้ นะครับฝึกได้แต่จะได้หรือไม่ได้นั้นก็แต่ละคนย่อมไม่เสมอกันเพราะว่ากำลังใจไม่เท่ากัน ผมอยากจะบอก อีกนิดหนึ่งนะครับอยากจะบอกอีกนิดหนึ่งคือการฝึกสมาธิ เรื่องของสมาธิกรรมฐานเนี่ย จริงๆแล้วมันไม่มีอะไรยาก นะครับไม่มีอะไรยากที่ยากเพราะว่าเรายังขาดความเข้าใจที่ถูกต้อง เมื่อขาดความเข้าใจที่ถูกต้องมันก็ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรมันก็สเปะสปะไปหมด นะฮะจับต้นชนปลายไม่ถูกอันนู้นมาชนอันนี้อันนี้ไปชนอันนู้นเดี๋ยวไปฟังสำนักนั้นบอกอย่างนี้ไปฟังสำนักนี้บอกอย่างนั้นอะไรต่างๆเหล่านี้ เพราะว่าเราขาดความเข้าใจที่ถูกต้องเราขาดแม่แบบบรรทัดฐานที่พระพุทธเจ้า ทรงบอกวางเอาไว้เมื่อเราขาดความรู้ตรงนี้ปั๊บเนี่ยเดี๋ยวเขวหมดแหละครับได้ตรงนี้ไปเอาตรงนู้นจับตรงนู้นทิ้งตรงนี้มันก็ไม่ได้เริ่มต้นกันสักทีในความเป็นจริงแล้วจุดหมายปลายทางไม่แตกต่างกันไม่ว่าจะสายสุขวิปัสสโกเตวิชโชชละพิญโยปฏิสัมภิทาปโตและมโนมยิทธิ จุดหมายปลายทางเดียวกัน นะครับก็ คลิปนี้ผมก็ มาคุยกันสั้นๆเพียงเท่านี้ว่าการปรับ อารมณ์ใจนะครับสำคัญมากหากเราจะฝึกหรือจะเรียนรู้อะไรก็แล้วแต่หนึ่งเราต้องไม่เป็นคนดื้อเลย นะครับผมเพิ่มมาข้อหนึ่งก็คือต้องไม่เป็นคนดื้อสองมีความศรัทธาสามมีความ ภาคเพียรมีวิริยะ สี่ มีการควบคุมกำลังใจให้ตรงจุด ที่ต้องการแค่นี้ครับเราสามารถฝึกได้และฝึกไปได้แบบสบายๆจะช้าจะเร็วนั้น ไม่สำคัญ ครับวันนี้ผมก็เริ่มไล่แจก ไปเรื่อยๆนะครับแจก วัตถุมงคลขอให้กับ FC ของผมเนี่ยที่ติดตาม Subscribe มานะฮะก็วันนี้ก็เจอเพื่อนๆรอบข้างอีก2ท่าน ก็จะอยู่ท้ายคลิปนะครับว่าเป็นใครกันบ้างคือผมให้จริงนะครับผมให้จริงสำหรับท่านที่ ยังไม่ได้ให้ที่อยู่หรือเบอร์โทรผมไว้ก็กรุณาใต้คลิปนี้นะครับให้พิมพ์ที่อยู่ เบอร์โทรโทรศัพท์ด้วยเพราะว่าบริษัท ขนส่งพัสดุเนี่ยเขาต้องการเบอร์โทรด้วยเพื่อเป็นการโทรตามว่าสะดวกจะรับที่ไหนยังไง ผมแจกฟรีนะครับผมไม่ได้เก็บเงินปลายทางไม่ได้อะไรทั้งสิ้นผมให้ฟรีตอนแรกว่าจะให้ท่านช่วยค่าส่งผม50 บาทตอนหลังผมคิดดูเอ้าไม่ต้องให้ผมแล้ว50 บาทเดี๋ยวผมซื้อซองแพ็คเดี๋ยวผมค่าส่งค่าอะไรผมจัดการให้ท่านทั้งหมดเลยสำหรับท่านที่กด Subscribe ติดตามผมมาตลอดเนี่ย ผมขอมอบให้ฟรีๆครับ วัตถุมงคลสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลวงปู่ทวด นะครับเพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวยึดมั่นกำลังใจของเราให้เราทำความดีตามพระท่านนะครับส่วนเรื่องพุทธคุณอานุภาพนั้นคงไม่ต้องกล่าวกันเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าหลวงปู่ทวดเป็นเช่นไร ครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านที่กรุณากด Subscribe ติดตามกันมาโดยตลอดขอขอบพระคุณที่เข้ามารับชมรับฟังขอขอบคุณที่กดไลค์ให้นะครับการกดไลค์ให้เนี่ยมันมีประโยชน์มากมายประโยชน์หนึ่งกำลังใจนะครับทุกคนนะครับหากมียอดไลค์มากๆเนี่ยก็มีกำลังใจที่อยากจะทำต่ออันนั้นเป็นเรื่องปกติสำหรับผมก็ได้เป็นข้อมูล นะเป็นข้อมูลว่าคลิปแบบนี้ท่านคงไม่ชอบผมก็ไม่ทำแล้วทีนี้ผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยหรือไม่ชอบมากๆเขาผมหยุดทำไปเลยเปลี่ยนใหม่เอาเป็นเดินป่าเดินเขาไปเลยอะไรประมาณนี้ยกตัวอย่างเฉยๆนะครับก็คือการกดไลค์เนี่ยมันมีประโยชน์มากนะครับและการกดไลค์เนี่ยท่านได้บุญด้วยบุญตรงไหนครับบุญที่ท่านส่งเสริมสนับสนุนในการให้ผู้คนได้ทำความดีและคนที่มาเห็นเข้าก็ได้ทำความดีตามท่านด้วยท่านคือส่วนหนึ่งเบื้องหลังในการสนับสนุนให้ ทุกคนเป็นคนดี ก็เหมือนกับการให้ธรรมะเหมือนกันครับ การให้ทำเป็นทานเนี่ยเหนือกว่าการให้ทั้งหลายทั้งปวง นะครับสัพพทานังธรรมทานังชินาติ ครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านขอให้ทุกท่านจงมีความสุขมีอุปสรรคอะไรที่เกิดขึ้นอยู่ขอให้อุปสรรคนั้นสลายตัวไป มีความทุกข์กายทุกข์ใจอะไรอยู่ขอให้ความทุกข์นั้นจงสลายตัวไปด้วยอานุภาพของพระพุทธองค์ พระธรรมานุภาพพระสังฆานุภาพปิตุมาตาพรหมาเทวานุภาพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพกราบไหว้บูชาองค์เทพพยดาที่ประจำตัวท่านจงมาช่วยให้ทุกท่าน FC ของผมทุกคนที่ผ่านเข้ามาชม ได้ประสบแต่ความสำเร็จความสุขทุกประการ ครับก็ คลิปนี้อย่าลืมใส่ที่อยู่นะครับเบอร์โทร ลงมาด้วยสำหรับท่านที่ต้องการจะรับวัตถุมงคล ผมมอบให้ฟรีๆครับสำหรับท่านที่ติดตามส่วนท่านที่เพิ่งมาพบใหม่ ก็อย่าลืมหากชอบก็ฝากกด Subscribe กันไว้แล้ว คลิปใหม่ๆเนี่ยออกมาท่านก็จะได้รับชมรับฟังหากท่านชอบครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขครับสำหรับคลิปนี้เราลากันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ ก็ FC หนึ่งท่านนะครับ ที่ยังไม่ได้รับมอบวันนี้ก็ขอมอบเจ๊ตุ๊กตานะครับ เป็นร้านอาหาร ครับก็ฝากกดติดตามกันไว้ตลอด
โอเคค่ะ โอเค
ครับขอบคุณมากครับขอให้ค้าขายเฮงๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอให้อะไรนะยอดทะลุพุ่งพรวดพุ่งพรวด
โอเค ขอบคุณมากครับโชคดีครับ
ค่ะ
ครับตาม FC ครับ ตาม FC มอบของให้กับ FC กำลังจะกลับบ้านพอดีเลย ครับก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกันมา
ขอบคุณครับ
นะครับ ขอให้ขับรถเดินทางสวัสดิภาพขอบคุณมากครับ ตามเรียบร้อยครับ แต่ละคนต้องตามฮะตามให้